พ่อเมืองจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีกวนข้าวทิพย์ในงานพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีและอดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ทุกรูปปีที่ สิบแปด ณ ศาลาการประเรียนวัดโบสถ์ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเวลา สิบหกนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีกวนข้าวทิพย์งานบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีพระครูอเนกสาคคุณสดธรรมังวโรพระอุปัชฌาย์และอดีตเจ้าอาวาสทุกรูปปีที่ สิบแปด มีพระราชสุทธิธรรมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมรามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพระราชวรเมธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดโบสถ์สามโคกประธานจัดงานพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก บรรยากาศพิธีกวนข้าวทิพย์ก่อนเริ่มพิธีได้มีศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชนทั้งใกล้และไกลต่างทยอยมาที่วัดโบสถ์สามโคกซึ่งเป็นสถานที่จัดงานต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สศิธรจันทมฤกนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีนายคมสันยานวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพี่น้องประชาชนได้เดินทางมาถึงสถานที่จัดงานจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาเริ่มพิธีการนายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์จำนวน สี่สิบเก้า รูปเจริญพระพุทธมนต์พระเถราจารย์ห้ารูปนั่งปรกอธิษฐานจิตจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มพิธีกวนข้าวทิพย์ส่วนกำหนดการงานพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีพระครูอเนกสารคุณสดธรรมังวโรและพระอุปัชฌาย์และอดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ทุกรูปปีที่ สิบแปด งานเริ่มวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนส่วนงานในวันนี้พบกับลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนุ่มดำดงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนชมลิเกพรเทพเทพพรทวีและวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนชมลิเกสอนรามน้ำเพชรและในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนคืนสุดท้ายภาคเช้าจะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี เริ่มเวลา เจ็ดนาฬิกา ถวายอาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกา พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยคุณปัทมาเก่งเขตกิจ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ยี่สิบห้า รูป สวดพระพุทธมนต์ และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายเพลแด่พระสงฆ์ ห้าสิบ รูป โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมงานวันดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง สหรัฐแก้วตา ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปทุมธานี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน